มีน้ำแตงโมไหม
น้ำหมดแล้ว
เอาเมื่อแล้วแต่ มีน้ำหยังซะหน่อย
น้ำตาเตย
ว้ายบ่กินแล้วฝาเฮียใส่แล้ว
กัดกัด
โอ้ยมือโจกแล้วบ่กิน จะไปไหน
ไปวุ่น
ไปพูนไปไหนไปพูน <laughs> จริงใจครับผมหวานเจี๊ยบ จะไปไหน เอาด็อกกี้ด็อกกี้ สิไปใดคือมีกระเป๋าพร้อม
ไปวุ่น
ปาด ใส่หัวกระเป๋า <laughs> เอา สิกินไอติมหรือสิกินอิหยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโคกอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่ สิเอาอิหยังก็ น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอันนี้
น้ำโค้กเหรอ
เอาว่าแม่น้ำอันนี้
ไอ้บุเนี่ย ของพ่อของพ่อ ของพ่อ ของพ่อ โอ้กระเป๋าพ่อด้วยเนี่ยผู้ใดซื้อให้วะ ย่าบ่ ย่าซื้อให้บ่ ป้ากระเป๋าคือสวยแท้วะ เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยั
เอาจุดให้ดี
ง ลี่ก่อนลี่ก่อน มีรถมาไป ลี่ก่อน หนีไป ลี่ลี่ลี่ เห็นรถบ่ เอารถบ่ทันได้มา ลี่ก่อน หันหน้ามาพี่ ลี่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 อย่าปากอย่าปาก อย่าปาก อย่าปากอย่าปาก รถมาแล้ว รถมาแล้ว เอาคือบ่แปรงฟัน เอา แปรงฟันแปรงฟันเร็วๆ เอา มันบ่แปรงฟันนี่เนี่ย แน่บูดน้ำเล่นแล้ว ปัวปัวปัวมาดาบ่แปรงฟัน มันเล่นน้ำแล้ว เร็วๆสิได้ไปโรงเรียนเร็วๆ แน่ เข้าตา
ตังเอีย เอ้ยตังเอีย
ของไผของพ่อ ของพ่อ ของพ่อ เอากินน้ำแหน่ ให้พ่อกินน้ำแหน่แซ่บบ่ แซ่บอยู่แต่ ไปซื้อร้านใด
ตัวปะ
จักบาท
2 บาท
2 บาทนึงแต่หยัง
จุดให้ดี Happy birthday
เอา Happy birth จังใดลอยกระทงแม่สิมา Happy birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไปแล้วแล่นหนีแล้วจ้าเอ๋เอามันแล่นมาพี่แล้วไปแล้ว เอานี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เอามาแบ่งพ่อก่อนไอติมนะมันสิละลายก่อนให้ซิมแหน่คำหนึ่งเข้ามาเร็วๆเข้ามาเข้ามาลุกเร็วๆเร็วๆเร็วๆฝนมันตกนะเร็วๆเร็วๆลุกเข้ามาฝนมันตกมาดา เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งเอี่ยง เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งเอี่ยง